แม่ไหน
Take it apart, throw it away, put it back together again.
ฟังหุ่นล่ะ
มันแย่งอ่ะเออเบลโดนเพื่อนแย่งกูว่า
เออ
มึงโดนแน่ อืม
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ NUR หรือ NOR อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ตั้งค่า 90fps BlueStacks โดยไม่ต้องรูทนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยท่านผู้ชมต้องโหลด BlueStacks 5 มาก่อนนะฮะผมใช้เป็น BlueStacks 5 ครับเพราะว่ามันไม่ต้องรูทเนาะโอเค พอเข้ามาแล้วก็โหลด Freefire อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งตรงกราฟิกนะครับตามนี้เลยครับผมกราฟิกไปขั้นสูงนะครับแล้วก็ความคมชัด
Okay.
ระดับสูงครับ Shadow สูงครับแล้วก็ frame rate เนี่ยต้องเปิดสูงอยู่แล้ว ถ้าไม่เปิดสูงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู มันจะล็อกอยู่ที่ประมาณ 30 fps นะฮะ เนี่ยมันจะดูกระตุกกระตุกนะครับผม เรามาที่กราฟิกแล้วก็เปิดเป็น frame rate สูงครับ นี่แต่ถ้าน้องๆคนไหนเล่นในมือถือเนี่ยก็เปิดได้เหมือนกันนะครับผมจะทำให้มันกินแบตเยอะขึ้นอีกนิดนึงแต่ทำให้เกมลื่นขึ้นนะครับแต่ในโทรศัพท์จะไม่มีการตั้งค่าแบบนี้เนาะโอเคต่อไปก็เป็นการตั้งค่าของ BlueStacks นะครับผม โอเค CPU ปรับเป็น4 core ครับผมแล้วก็ RAM เนี่ย4 GB ครับตรงนี้ FPS ปกติมันจะมาแบบนี้นะมันล็อกไว้ที่60เราเปิดเป็น frame rate สูงเลยแล้วก็รูดให้สุดนะฮะเป็น240แล้วก็ผมแสดง
Okay.
frame rate ระหว่างเล่นด้วยนะฮะจะได้เห็นว่ามัน frame drop ตรงไหนบ้างนะครับผมแล้วก็ความละเอียดของหน้าจอครับผมปรับเป็น 1920x1080 นะครับแล้วก็ DPI Pixel เนี่ยเป็น240 DPI ครับผมแล้วก็กราฟิกครับผม กราฟิก Engine Mode นะฮะโอเคผมปรับเป็น Legacy Mode ครับผมแล้วก็กราฟิก Render เนี่ยผมปรับเป็น OpenGL นะครับผมใช้การ์ดจอในการ render ภาพครับผม Interface Renderer นะครับผมจริงๆผมปรับเป็น OpenGL ก็ได้นะผมปรับเป็น OpenGL แต่มันต้อง restart นะผมก็เลยปรับเป็น Auto ไปก่อนเดี๋ยวค่อยปรับ แล้วก็ ASTC ครับผม Texture นะครับปรับเป็นHardware นะครับผม โอเค นี่นะครับในการเปิดนี้ต้องใช้เป็นการ์ดจอ NVIDIA เท่านั้นนะครับผม โอเคละทิ้ง แล้วก็มาหน้านี้ครับผมหน้านี้ก็ไม่ปรับอะไรมากครับผม นี่ตามนี้เลยนะฮะอันนี้แบบเดิมๆที่โปรแกรมตั้งมาเลยนะครับต่อไป device setting ครับผม ตรงนี้สำคัญนะครับผม device profile นะครับผมผมปรับเป็น ASUS ROG 2 ครับผมเป็นโทรศัพท์ gaming เนาะให้แบบทำสเปคคล้ายๆกันนะครับผมให้ BlueStacks ของเราเนี่ยสเปคคล้ายกับASUS ROG นะครับผม เอาต่อไปขั้นสูงครับผมไม่ได้เปิดอะไรมาก เอฟเฟกต์แสดงเมื่อแตะเนี่ยถ้าเปิดตัวเนี้ย frame rate จะเด้งสูงมากเลยครับผม แต่มันก็จะมีปุ่มเนี้ยเห็นไหมมีปุ่มนี้ขึ้นมา ดู frame rate ของผมดิ วิ่งไป130 170 150โอ้ นี่นะฮะ แต่ถ้าผมปิดไว้เนี่ย เดี๋ยวผมปิดให้ดูปุ๊บ frame rate ผมก็จะร่วงมาเหลือ 80 90 90 จะไม่เกินนี้แล้วมันล็อกไว้ที่90เนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็มาสอนการตั้งค่าเฉยๆเนาะส่วนการลากยิงหัวอะไรพวกนี้ก็ปรับตามที่เพื่อนๆถนัดนะครับผมการตอบสนอง หรือว่า บิตนะครับผม นี่ฮะแกน x ผมที่ 0.20 นะครับผมแล้วก็แกน y 5.85 ครับผม แล้วก็บิตเนี่ย ผมใช้เป็นบิตเท่าไหร่วะบิต2วะบิต2นะครับผมบิต 2แค่นี้เลยนะฮะ
Okay.
ไม่มีอะไรมากอยู่ที่เพื่อนๆจะฝึกนะครับผมถ้าฝึกได้นานแค่ไหนแล้วก็ ความถนัดความเคยชินในการเล็งยิงหัวเนี่ยเพื่อนๆก็จะยิงหัวเก่งเองครับผมไม่ต้องไปหาไอ้สคริปต์เนาะมันไม่มีนะครับผม <laughs> โอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแค่นี้นะฮะไว้เจอกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆเป็นคนแรกครับหากมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามอะไรนะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับแล้วผมจะมาตอบคุณนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย See ya.
Biatch, I am not a psycho.